มาพ้อบุญครับ อยู่กลางท่ง กลางภูครับ หุบเขา เดี๋ยวไปเบิ่งว่าบุญอิหยัง เมษาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ มานำบุญ คณะจัดงานกำลังทำ โอ้โห สวยมากครับ ผ่านมามาเจอพอดีเลย บุญย้อนยุค ย้อนยุคสงกรานต์เที่ยวงานพระ พระทรง พระทรงนี่คือพระแบบใดครับ ป๊าด งามอีหลี วัดหลวงปู่ทรง ที่นี่ขอนแก่นครับ งานวันไหนครับ มื้อใดเป็นงานครับเนี่ย
17 18 ครับ
17 18 ไปดูข้างในกันครับ โอ้โห สวยมาก เดี๋ยว นี่ครับ โอ้โห แบบตระการตามากครับ วัด นี่ครับ 17 18 ครับงาน อำเภอหนองนาคำครับ จังหวัดขอนแก่น กำลังเตรียมงานครับ ประดับประดาสวยมาก เดี๋ยวไปไหว้พระ พระครับ
แต่ว่าหลวงปู่เขาสิเอิ้นว่าพระทรง
พระทรง พระอยู่ในทรง
แต่กี้แต่ก่อนทางโน้นสองโน้นสามเนี่ยเขาเจ้าก็สิมาอยู่นะคะ
งามหลาย
มาหลาย บัดนี้ไปนำยุคนำสมัย
เจ้าหน้าที่กำลังจัดอยู่
น้อยลง
สวยมากครับ วันที่ 17
17 18 ปีนี้
17 18 17 แห่ครับ
มีรำวงย้อนยุคก่อนเลย
นี่ ยามคืนบ่ครับ
แล้ววันที่ 17 เนี่ย อยู่ก่อนนั่นสิฮอดเนี่ยค่ะ บ้านอ้ายนายแอน บรรยากาศแบบย้อนยุคนะคะ
อ๋อ สรง เพิ่นเอิ้นสรงพระ เพิ่นสิเฮ็ดบุญทุกปีนะครับ บุญสงกรานต์ประเพณีนี่คือวัฒนธรรมของอีสานครับ สวยมาก อันนี้เป็นวัฒนธรรมที่งดงามมาก เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานครับ สาธุ สาธุข้อมูลครับเจ้าหน้าที่